เผลอวางทิ้งไว้ข้างนอกวันออกทริปแล้วมันเปียกเมียกแฉะมีด่านพี่หนวดจอดตรวจใบขับขี่และกระท่อมั้งผมคิดว่านะนี่แหละครับขอนแก่นเมืองที่มีความปลอดภัยบนท้องถนนสูงที่สุดติดอันดับโลกครับผม
ผมมันล่วงไปผมเอาไว้ใต้นี่พี่ดูไหมฮะ นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู MotoGP แบบแบบงงๆนะครับผมไปไม่ได้เตรียมรถอะไรเลย ได้ตั๋วมาแบบฟรีๆเดี๋ยวไปดูกันครับผม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoL Rider นะครับ ก็อย่างที่บอกออกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม MotoGP นะครับผมที่บุรีรัมย์ซิตี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า คำว่าออกมาข้างนอกแบบไม่มีแผนการเนี่ย คืออยู่ๆมึงก็รีบออกจากบ้านด้วยความเร็วแสง ยังกับว่าเพิ่งจะกินแกงเอียนน้อยใส่ใบส้มปล่อยอ่อนๆไปหลายกำมือ ต้องลำบากวิ่งตากหน้าเฝ้าแล่นหาห้องน้ำห้องท่าอย่างวุ่นวายใจ เงือดไหล ยิ่งรีบก็เหมือนโดนฟ้ากลั่นแกล้งเพราะต้องมาติดไฟแดงให้แดดเผา โอ้นั่นเขียวแล้วทีนี้ก็สามารถขี่ผ่านฉิวปลิวสบายต้องรีบขี่ไปบนไปเพราะเดี๋ยวโยกี้หนุ่มชุมแพเจ้าของ อา สาม สีแดงในตำนานกลัวว่ามันจะเตรียมเขกกระบาลเพราะเราไปถึงช้าพะนะ เท่าที่รู้จากโปรแกรมนะครับไอ้รอสซี่กับบักลาน้อยมาเกตเนี่ยน่าจะลงแข่งเอาเข่าเช็ดพื้นในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นเวลาบ่ายสองหรือสามโมงกันนี่แหละไม่แน่ใจนะครับผม แต่ตอนนี้ตัวผมก็ยังขี่รถต้อยๆนะครับ ยังไม่ออกไปจากขอนแก่นทั้งที่ตอนนี้มันเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงหากินเลย สวยแล้วครับผมตอนนี้ก็ต้องขอบอกว่ากรมแรงงานไม่ต้องเหนื่อยสำหรับเคสของผมแล้วครับงานเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหน้านะแยกเซ็นทรัลนะครับ มีด่านพี่หนวดจอดตรวจใบขับขี่และกระท่อมั้งผมคิดว่านะเอาง่ายๆคือมึงได้ตายแก่แด่แน่นิ่งอย่างแน่นอนนะครับถ้ายังฝืนซีซัวขี่มั่วๆไปรอไฟแดงตอนที่พี่หนวดเขาประจำการอยู่ ต้องหาที่แอบที่สวนมนใต้ร่มคูณสักแป๊บหนึ่งนะครับถึงไฟเขียวเมื่อไรผมจะพาทุกท่านขี่แอบๆแนบข้างรถใหญ่แล้วก็หลบไปแบบไม่เบิ้ลคันเร่งนะครับ กำคลัตช์อย่างแน่นติ๊กให้มันไหลไม่มีเสียงท่อใดๆเลยอาจจะปลอดภัยและไม่จำเป็นต้องมาเสียตังค์นะครับ ก็ผ่านมาสบายเสยตุยนะครับผม ง่ายที่สุดก็คือขี่ผ่านด่านเส้นท่านนี่แหละครับเอาเฮ้ย มีตำรวจสายตรวจจับเสยนะครับพี่น้องจะขี่ไล่กวดผมมาเนาะบาทนี่ถ้างั้นเราขอเปิดอาลาดฟาดให้แหลกตอนนี้เลยนะครับ ก็พากันมาเบิ่งมาแนมกันเอาครับผม ถุงมือฟูลิแกนหุ้มข้อยาวสุดสวยของผม เผลอวางทิ้งไว้ข้างนอกวันออกทริปแล้วมันเปียกเมียกแฉะ พอออกไปดูสามวันต่อมาแห้งสนิทสวยงามนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมามันช่างน่าตกใจพ่อคุณเอ้ยแก๊งงูสิงตาสวดที่มีที่พำนักแถวแถวท่อน้ำหน้าบ้านนะครับ ไม่รู้พวกมึงไปหิวโซมาจากไหน พากันไปเจาะกินแบบยกครัวปานมันสำปะหลังครับผม ทั้งนิ้วโป้งทั้งนิ้วชี้มีแต่รูหากินเอ้ยเงึดหลาย กว่าจะมนกว่าจะแทรกออกมาได้ก็แทบตาย ดังกับการจำแลงแปลงกายไปเกิดเป็นไม้ไผ่บงมนขี้ดินแข็งๆขึ้นตรงนั้นก็ไปเจออีกลำตำอีกบ้อง ดีบดีถูกก็เจ้าซุมชาวบ้านสับเอาไปทำซุปหน่อไม้ก่อนได้กลายเป็นลำไผ่อันสง่างามโดดเด่นเงือดไหล นี่แหละครับขอนแก่นเมืองที่มีความปลอดภัยบนท้องถนนสูงที่สุดติดอันดับโลกครับผม ก็ดูเอาครับผมข้างหน้ามีพวกพี่จราจรออกมายืนให้กำลังใจเดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะครับว่าแล้วจะโดนโบกหรือเปล่าวะตูมาลุ้นกันครับ รอดเสยครับพี่น้องสงสัยพวกพี่ๆเห็นผมแต่งตัวดีและมีท่อลั่น คงจะพากันเดาว่าผมคือหนึ่งในผู้ที่พลัดพรากจากกลุ่มชน ที่พากันหม่นไปดูโมโตจีพีที่บุรีรัมย์กันก่อนหน้านี้แล้ว พี่เขาคงจะออกแนวเหลือตนผมเป็นอย่างยิ่ง ปล่อยให้ผมไปโดยดีไม่มีการขอตรวจดูสิ่งใดเลยโก้ขนาดมาดผู้นำ ก็ฟังเพลงพิเศษโลโซยังไม่ถึงครึ่งอัลบั้มของอัลบั้มปกแดง ปรากฏว่าเลยบ้านไผ่มาแบบงงๆดินแดนแห่งหมีแพนด้า วันนี้กระผมรู้สึกว่าจะรู้สึกอบอุ่นลุ้นในใจมันแทบทุกอำเภอ ด่านทั้งนั้น เอามาดูผมจะเจอสิ่งใดหรือไม่นะครับ ลุ้นกันด่านต่อด่านเงือดไหล
นี่ครับ นี่ครับผม ไปบุรีรัมย์พี่ ยังมาอยู่นี่แหละผมมาท่านกับเจ้าผมติดธุระอยู่
ป้ายวงกลมอ่ะ
ไปผมกลมผมมันล่วงไปผมเอาไว้ใต้นี่พี่ดูไหมฮะมีอยู่มีอยู่
ดูดูนิดนึง
ครับครับครับมีอยู่พี่เพราะมันมันชอบร่วง นะฮะเพราะมันร่วงบ่อย ครับขอบคุณครับพี่ นี่ครับ ไปบุรีรัมย์นี่ทางไหนไกลก็ครับผม เลี้ยวนี่เนาะเนาะ เอาเลี้ยวตรงนี้กันนะครับเนาะขอบคุณครับ
ยิ่งใกล้บุรีรัมย์ Destination of Speed ยิ่งใจฮึกเหิม ปานแอบเติมไวอาก้าก่อนไปดำนากับผู้สาว ทางมันจะงามลงเตียนเย้ายวนปลุกใจเสือป่าจากน่านฟ้าขอนแก่นก็จะขอลองฟาดเน้นๆเค้นคันเร่งให้หายเสี้ยนจักบาทดูครับผม งึดหลาย
สนามช้างไหม ตรงไปนี่ออกนี่มั้ย
ไฟแดงนี่ไฟแดงนี่บนับเลย
อ่า
ไฟแดงเลยตรงอย่างเดียวนะ วนเวียนค่ะ หัวน่ะแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย
โอ้ครับผมขอบคุณพี่ครับครับ
เออฮะใส่เราลงมานะ
อยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ตรงไอ้สนามช้างอ่ะเขาอยู่สนามฟุตบอล
สามฟุตบอลใส่วะอ๋อ นี่เข้ามาพี่เลยพี่เข้ามาเลยเด้อเลย
กูเพิ่งจบไปเอาตี แต่จีพีบ่ายสอง ว่าจะกลับแหละ โย
ลงมาจะเศร้าๆบ่มา
หัวหน้าหัวหน้า
คือ มาฮอดแล้วถามเนี่ยมาซั่นนะ
ขออนุญาตเมียไงเราต้อง มีการพูดจาอะไรสักนักสักหน่อยนี่ บัตรไหมพี่ ยังไม่ได้บัตรถามได้นะไพ่
ขายที่พันหนึ่งเลยอยู่นี่
โอเค ได้ไซสแตนนะครับ
ฝากด้วยนะคะ เมื่อวานมันไม่ดูนะไอ้บัตรเนี่ยเมื่อวานเนี่ยใช่
เหรอ เข้าเลย
เข้าเลย
ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เยตวาซ่าสองชั่วโมง สองชั่วโมงเว้ยมันเขตชุมชนก็จะไปกล้าขี่
หรือเราจะไปดูตรงนั้นไปไปเบิ้งบูธปะ เรื่องไหนได้กลับเลย
กลับเลยดีกว่าเออ โปโลเพเล่มานะครับก็คือไม่ได้ตั้งใจไม่มีตั๋วมา
ไปรีมาครับ
เดามาแล้วก็อยู่ๆก็ได้ดู
คืนฝันเห็นผีครับ <laughs> ครับ
เอาบรรยากาศคนกำลังกลับนะครับ
ดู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  รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
โจกี้จัดเสื้อ
ใส่ถุงมีไหมพี่ถุง
อืม
ใส่ถุงมีไหม
ไปนะ เขาลอยเสื้อแกหรือเปล่า หลายหลายแล้วที่เออ
เขาบอกหอยเอาไว้ละเขาว่างคืนเลย กำลังมากลอยแล้ว ขี่ที่ลอย